ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าแมวน้ำ นี่ครับคือเจ้าแมวน้ำของเรา ออกมาจากกล่องนะครับ สิ่งนี้ โอ้ย นี่เหมือนเราจะเคยรีวิวเลยนะครับแล้วนะครับ เรามีอีกสีหนึ่งด้วย แล้วตัวนี้ก็เจ้า ลิงอูลังอูตัง สามารถแบบกลับหัวได้ด้วย ตัวนี้ก็ชิคเก้น ส่วนตัวนี้ก็ คราว วัว แล้วก็ ไทแรนโนซอรัส ด็อกสุนัข พัง นี่ดีกว่า นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ไทแรนโนซอรัส โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย